โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวาดใหม่อีกก็ได้นะเออซึ่งระหว่างรอเวลาเนี่ยเราสามารถเตะบอลได้ นะดูนะเตะเข้าแน่นอน โคตรแม่นเลย โอเคผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Roblox Map Speed Draw นั่นเองนะครับซึ่งเป็น map แนววาดรูปที่ต้องใช้ความเร็วนะครับใช่เพราะมันมีเวลาจำกัดเนาะโอเคไปไปเริ่มกันเลยมันเริ่มพอดี ซึ่งถามว่าทำไมวันนี้ถึงไม่มาอัดเอ่อ ROV เพราะว่า เพราะว่ามันเออมันบ่อยเกินนะครับซึ่งโจทย์นี้เออชื่อว่าเด็ก โอเค เด็กยิ้มว้าวว้าวว้าว สวยมาก โอเคเราก็จะเอาสีขาว ขาวอ่ะฮะ จากนั้นก็ก็จะซูมไป โอ้ยโอ้ยซูมหนักเกินโอ้ my god นะฮะเราก็จะลด วิบ วิบเป็นไง ศิลปะ epic ศิลปะไม่มีคำว่าผิดแค่นั้น มันคือศิลปะอะหาว่าคือรูปอะไรมันคือเด็กน้อยทำไมถึงว่า มันก็มันคือศิลปะศิลปะไม่มีคำว่าผิดแค่นั้นรอแป๊บรอแป๊บ เออของภาพของนี้โอ้ว้าวว้าวเป็นเด็กน้อยที่กำลังนั่งอยู่เออตรงรถเข็นนะครับซึ่งผมให้คะแนนเขาไม่ทันอู้ว้าวเห็นไหม เห็นไหมศิลปะไม่มีคำว่าผิด สวยทุกรูปผมบอกเลยนะนี่สวยสวยสวยสีดาวพอ เออ ขวดนม ถ้ามันเกี่ยวอะไรกับเด็กวะคือผมรู้ว่ามันเป็นขวดนมของเด็กแต่มันไม่มีเด็กเลยสักเขาอาจจะเข้ามาไม่ทันก็ได้เออ ของต่อไปนี่เป็นไงเด็กน้อยสุดน่ารัก ว้าว รูปผมเองไหมผมคุณผู้ชมสามารถซื้อต่อรูปผมในราคาแปดห้าแปดสิบล้านบาทได้เลยครับรูปโคตรถูกอู้นี่สวยห้าดาว หน้าดาวเต็ม นี่อย่างสวย ฮะ what เฮ้ยผมรู้นะมันมันมันเรียกว่าตัวอะไรว่าไอตัวตัวเขียวๆอะคือมันเป็นตัวอะไรสักอย่างเนี่ยให้สามผม โอเคได้เวลากับกับประประกาศผล เจเดียว โอ้โห ถ้าผมไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย อยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย จะมาดูผลกันนะครับ ผมตกไปอยู่อันดับที่หกเลยฉันอย่างชอบเลย อย่างชอบผลงานของตัวเองเลยโอ้ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวาดใหม่อีกก็ได้นะเออซึ่งระหว่างรอเวลาเนี่ยเราสามารถเตะบอลได้ นะดูนะเตะเข้าแน่นอน โคตรแม่นเลย โอ้โหสุดยอดไปเราไปเริ่มเกมฮะ วาดความเร็วโจทย์ต่อไปที่ที่เขาจะให้วาดก็คือรถไฟ รถไฟเหรอ อืม อีกห้าวิ เราก็จะประกาศผลแล้วเนาะ วาดความเร็ว อ่าฮะเราจะมาดูกันนะครับ รอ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  เฮ้ยลูกคนนี้สุดยอดมากอ่ะ เฮ้ยเอาโหวตไม่ทัน อ๋อคนนี้ก็เป็นแบบนึงเอาโหสุดยอดไปเลยสี่ดาว เมื่อกี้รูปแรกโหวตไม่ทันมาได้ดูรูปโอ้ สอง หนึ่ง ผมว่ารูปแรกน่าจะได้ที่หนึ่งแหละตรงนั้น อืมอืมอืม สองเหมือนกันเพื่อน นี่เป็นไง รูปสุดสวย เป็นไง สุดยอด ไม่ต่างอะไรจากรูปเมื่อกี้เลยอะคือแบบ so sad มากอะ โอเคเราจะมาดูรูปต่อไปนะครับ เออรูปต่อไป โอ้โห รถไฟโทมัส สองดาวเหมือนเดิมขนได้ไหมโอเค เราประกาศขนนะครับ จะได้ที่หนึ่งไหม จะดีเฮ้ย ได้ที่สองก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ว้าว ได้ที่สองก็มาว่ะ เอามาว่ะว่ามาว่ามา ภารกิจในวันนี้คือเราจะต้องได้ที่หนึ่งให้ได้นะครับ ผมได้ไปสิบเอ็ดคะแนนว่ะ สุดยอด เต่าทอง ไง นันแรงเต่าทองสุดน่ารักครับ เป็นไง โอ้โห โอเค ตัดไปตอนที่เขาโหวตเลยกันนะครับ โอเคไปเลย เออใช่ฮะ ก่อนที่จะตัดไปคุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมว่า แมลงเต่าทองเนี่ย มันชื่อว่าเต่าทอง แต่จริงๆทำไมมันเป็นสีแดงส่วนเรียกตามๆมากันเยอะ <laughs> มันชื่อเต่าทอง แต่มันเป็นสีแดง นี่ไงเต่าทอง ว้าว เต่าทองกายไปสี่ดาวไปเลย เต่าทองสุดน่ารักนี่ ไอ้นี่รูปผมเป็นคนที่สองซะด้วย ว้าว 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 ในเซิร์ฟก็มีหลายคนเลย นะครับ ผมก็ <laughs> คนที่สองว่ะ เออ อันนี้คืออะไรอะ ทอผ้าเหรอ อันนี้คือ อันนี้คือลายผ้าเหรอ หรือว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันต้องไงลำดาว โอ้วันนี้ เออ รู้สึกว่าอันนี้น่ารักมากให้เลยห้าดาว ห้าดาวสี่เฮ้ย เออเกือบหมดเวลาเนี่ย ผ่านไปแล้วสิบเจ็ดนาทีนะครับ เต่าทอง อย่าบอกนะ คนนี้เขาวาดเต่าแล้วเขาถ้าเขามาทันเขาจะวาดเต่าแล้วลงสีทอง เยี่ยมเต่าทอง โอ้นี่เขาคนนี้ผมว่าไม่ทันนะ เอาไปสองดาวก่อน โอเคประกาศผลที่หนึ่ง please โอ้โห ไม่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่ไม่ติดอันดับเลยนะครับ สุดยอด สุดยอด ผมได้กี่ผมตกไปอยู่อันดับที่สี่ผมเสมอกับอันดับที่สามกับสองคือมันไม่เท่าเทียมเลยคุณผู้ชมซูมดูเอ้ยคุณตัดซูม คือมันไม่เท่าเทียมกันเลย คือว่าเขาวัดกันจากอะไร คือถ้าคะแนนเข้ากันเขาควรจะโหวตใหม่สิ จริงไหมล่ะ วัว โอ้ว้าววัว guys เรามาลุ้นกันว่า เราจะได้ที่หนึ่งไหม ขอให้ได้แล้วกัน ถ้าไม่ได้นั่นจะเป็นอะไรที่โซแซส นี่คือวัวนะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นอะไรครับ มันคือวัว มันคือวัวนะครับ เอาเฮ้ยลืมให้คะแนนเฉย อ๋อ ว้าว เฮ้ยผมลืมให้แบบปากวัวผมลืมลำ เออ ลืมไปได้ยังไงวะเนี่ย โจทย์วัวนะเฮ้ยไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์ ใช่ป่ะเอส่วนอันนี้ก็วัว วัวที่ยังวาดไม่เสร็จซึ่งก็สองดาวก่อนข่าว เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับข่าวข่าวว่าไปตรงโจทย์ตรงสุดๆตรงมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ให้ไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ เกมนี้มากเออนี่รูปผม สุดสวย ประกาศผลยัง โอ้ยังฮะ ฮะ มีคนไทยในเซิร์ฟด้วยผู้ชมเอ้ยคนตัดซูมเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ว้าวแค่วอลแหวนกับเออกับหัวนะครับ สุดยอดเลย จี แม่สุดยอดไม่ได้ที่หนึ่งก็ให้รันรู้ไป เออสุดยอดเลยครับไปประมาณสิบหกคะแนนสุดยอดเยี่ยมในที่สุดเราก็ได้ที่หนึ่งนะครับโอเคครับคลิปนี้น่าจะสมควรแล้วผมขอจบคลิปนี้ ไว้วันนี้ก่อนเลยกันถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ภายคลิปหน้านะครับโอเคบายสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้